สวัสดีครับกลับวันนี้นะครับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแล้วก็วันนี้นะผมจัดมัดรวมนะฮะ รถกระบะนะฮะสายพัน X นะฮะบอกได้เลยว่า3หนุ่ม3มุมนะฮะ3หนุ่มหล่อก็ว่าได้นะฮะ นะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะนะครับ คือจัดทรงลงล้อนะครับแต่งมาจากโรงงานแล้วนะบอกได้เลยว่า3คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะนะครับก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2019 ปี 2022 แล้วก็ปี 2023 นะครับเป็นตัว 1.9 นะครับ LDA แล้วก็ 1.9 SDA นะครับนะ เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 กว่าโลนะครับเลขไมล์เยอะสุดนะฮะ 40,000 กว่าโลนะครับไมล์ 7,000 ไมล์ 25,000 ไมล์ 40,000 นะครับนะ3คันนี้นะฮะลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับใครที่มีเครดิตเกินปีนะครับผ่อนดีผ่อนตรงนะครับคันนี้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกได้เลยนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของมะยูสคาร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคันแรกนะฮะเลขไมล์น้อยสุดนะครับ คันนี้เลยสีเทาแลมโบนะฮะตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว 1.9 SDA นะครับคือได้เป็นชุดแต่ง S Sporty จากโรงงานนะฮะล้อแม็กนะครับขอบ 18 สีทองดำนะฮะคาลิเปอร์เบมโบนะฮะเลขไมล์ 7,000 กิโลคันนี้คือตอบโจทย์มากนะครับราคาค่าตัวป้ายแดงก็จะอยู่ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับคันนี้นะ ปี 2023 นะฮะรถมือเดียวป้ายแดงนะฮะ หน้าป้ายอยู่ที่ 555,000 นะฮะใครที่ดูจากคลิปนี้นะฮะรับส่วนลดไปเลยนะครับอีก 20,000 บาทเหลือเพียงนะครับ535 เท่านั้นเองนะครับ 535,000 นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับนะผ่อนได้ถึง 7 ปีด้วยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะฮะแล้วก็ได้เป็นชุดแต่ง S Sporty รอบคันนะฮะแบบนี้เลยนะฮะรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้ยางนะฮะยางซิ่งเลยนะฮะล้อแม็กขอบ 18 นะฮะเป็นตัวของ Cosmic นะครับ นะลายนะครับก็จะเป็นของ S Sporty จากโรงงานนะมีฝาครอบมาให้นะครับ นะคิ้วกันศาสตร์ต่างๆ ติดมาให้เรียบร้อยนะครับมีตัวกันศาสตร์ด้านหลังติดมาให้ด้วยนะครับนะหล่อจริงๆคันนี้นะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยเห็นไหม นะครับสวยๆเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะใครได้ไปนะคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ อ่ะ นะครับในส่วนตัวภายในนะฮะตัว S เนี่ยก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ นะเป็นตัว Space Cab นะฮะแคปเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลขไมล์นะครับ บอกให้เลขไมล์ 7,000 กิโล นะฮะคันนี้ เลขไมล์ 7,300 นะฮะพวงมาลัยสวยๆแบบนี้เลย นะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะคุณลูกค้านะครับ นะฮะใครได้ไปคุ้มนะฮะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลย เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วยนะครับจะได้เป็นสีเทาแลมโบนะออกมุกๆนะครับดูห้องเครื่อง น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยห้องเครื่องโคตรใหม่จะบอกให้นะฮะเพื่อนๆนี่นะฮะแผ่นวงแผ่นเพจต่างๆนะครับก็คันแรกนะครับใครที่สนใจนะฮะ นะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยเข้ามาดูรถได้ที่เสรีไทย64ท้ายซอยเปิดทุกวันนะฮะอ่ะ คันที่2คันนี้จะเป็น LDA นะฮะ X Series ตัว LDA นะครับ นะฮะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ราคานะครับปี 2022 นะไมล์ 26,000 นะฮะตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ10ใบเทานะครับ ราคานะปรับจากป้ายนะฮะ 20,000 นะฮะเหลือเพียง นะฮะ 525,000 นะฮะ525นะตัวนี้ปี 22 นะฮะแต่ว่าจะได้เป็นตัวรองท็อปล้อแม็กขอบ 18 หล่อๆเหมือนกันนะฮะชุดแต่งรอบคัน X Series แท้โรงงานนะครับนี่เลย เห็นไหมสวยนะฮะสวยหล่อเลย นะฮะคันนี้นะครับเป็นตัว Minor Change ล่าสุดนะฮะได้เป็นสีดำนะฮะสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับแท้จากโรงงานเลยนะครับล้อแม็ก สีเทานะฮะ W Work นะฮะล้อแม็กขอบ 18 นะยางคินโตะ ยางใหม่นะฮะมีโลโก้ตัว X นะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะฮะด้านท้ายนะครับ โอ้หล่อจริงๆนะฮะคันนี้หล่อมาก หล่อจริงๆนะฮะ หล่อไม่ปรึกษาใครเลยนะฮะดูนะครับกันชนท้ายมีกล้องถอยหลังนะฮะมีโลโก้ต่างๆนะฮะ จัดทรงซิ่งให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะก็ภายในจะได้เป็นเบาะผ้าดำแดงนะฮะ X Series ก็จะเป็นภายในแบบนี้กุญแจรีโมทนะครับ นี่เลยนะฮะจอ Android แล้วนะฮะนี่มีกล้องถอยหลังเลขไมล์ 26,000 นะครับ นี่เลยนะฮะ น่าสนใจนะฮะเป็นเกียร์ดานะฮะทั้งหมดเลยทั้ง3คันเป็นเกียร์ดาหมดเลยนะครับ พาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ นะฮะห้องเครื่องนะครับ โอ้ว้าวมากห้องเครื่องว้าวมากนะครับเพื่อนๆ ดูเลยนะครับก็ นะสนใจคันนี้นะป้ายทะเบียน960นะฮะทะเบียน3หลักด้วยติดต่อมาได้เลยนะฮะอ่ะ คันที่3นะครับตัวนี้จะเป็นปี19นะฮะ Space Cab นะครับอันนี้อยู่ 400,000 กว่า นะฮะ 445,000 นะครับ ได้เป็นสีขาวไมล์ 40,000 นะครับนะเป็นตัว X Series นะครับ นี่เลยนะครับเป็นโฉมก่อน Minor Change 1.9 นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ8ใบเทานะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะ นะชุดแต่งนะครับ X Series โรงงานเลย นะครับสติกเกอร์มันจะไม่เหมือนไอ้คัน คันกลางเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือได้เป็นล้อแม็กเดิมนะครับผม ยางปี 20 นะฮะ นี่เลยนะฮะ สวยๆ 3 คันนี้นะ รถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลย สวยๆ คันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังนะครับ ไม่มีกล้องถอยหลังนะฮะ ไฟท้าย LED แล้ว ไฟเบรกจะเป็น LED แล้วนะครับ กุญแจเป็นรีโมท ภายในก็จะเป็นสีดำแดงแบบนี้นะฮะ สไตล์ X Series เลยนะครับ เครื่องเสียงจะไม่มีจอนะครับ นี่เลยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ คันนี้ 445 นะครับ จะซื้อสดหรือว่าไฟแนนซ์ได้หมดนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสวยๆ น็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลย เรารับประกันตัวบอดี้โครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ นะ 445,000 นะฮะ คันนี้นะ สนใจนะฮะ คันไหนใน 3 คันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ นะ จะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ นะฮะ ก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ